โอ๊ยร้อน
อย่าเป่าแกมันเหยียบทุกวัน นี่นะครับ พี่น้อง
ร้อนเกินอ่ะ
เมนูนะครับคืนนี้อุ๊ยอะไรเหี่ยสิตรงนี้
ไม่
โอ๊ยร้อน
กินบ่อยแล้ว
มันไม่ร้อนหรอ
ร้อนอยู่
อันนี้มันโอ้มันมี
แล้วทำไมก็รอมันเย็นดีไม่ต้องรีบ
มันได้อยู่ มันมีถุงมืออยู่
ถุงมือมันก็บางมันร้อนจะตาย
ก็วางสีแล้วนะแกทำไม
ก็อยากกินไง
ดีๆสิแกให้
ก็แกะเองได้ยังไม่อยากรบกวน อ๋อกระเด็น
เอากินซาบีเลยมันจะได้กินไง
ขอบคุณค่ะ
ยกให้เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักของคู่เพื่อนซี้คู่นี้กันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะกับสาวเบสรักวนีคำสิงห์นั่นเองที่ล่าสุดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทางด้านของทั้งคู่นะคะก็ได้มีการออกมาเสิร์ฟโมเมนต์หวานๆให้กับ FC แฟนคลับเนี่ยได้ดูได้ชมกันอีกแล้วค่ะงานนี้นะคะคุณผู้ชมทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับสาวเบสรักวนีคำสิงห์ก็ได้มีการไลฟ์สดค่ะพูดคุยกับ FC แฟนคลับอยู่นั่นเองค่ะซึ่งเป็นขณะที่ทั้งคู่นะคะกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่ด้วยกันค่ะคุณผู้ชมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอโมเมนต์น่ารักน่ารักนี้ค่ะพร้อมกับมีการโพสต์ข้อความเอาไว้นะคะบอกว่าอุ๊ยอะไรนะแกะกุ้งให้กินด้วยฟินไม่ไหวแล้วโอ้โหงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างจะฟินกันขนาดไหนเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยค่ะ
มันเจ็บโอ้ร้อนอยู่ดิแค่เปล่า
รอก่อนไหม
มันร้อนมากใช่
โอ้
หัวนี่หัวเอาไหมนี่
ไม่กินหัว
หัว
ฮะ
ฉันไม่กินหัว เธอกินเหรอ
กินหัวอยู่
โอ๊ยร้อน
อย่าเป่าแกมันเหยียบทุกวัน นี่นะครับพี่น้อง
ร้อนเกินอ่ะ
เมนูนะครับคืนนี้อุ๊ยอะไรเหี่ยสิตรงนี้
ไม่
โอ๊ยร้อน
กินบ่อยแล้ว
มันไม่ร้อนหรอ
ร้อนอยู่
อันนี้มันโอ้มันมี
แล้วทำไมก็รอมันเย็นดีไม่ต้องรีบ
มันได้อยู่ มันมีถุงมืออยู่
ถุงมือมันก็บางมันร้อนจะตาย
ก็วางสีแล้วนะแกทำไม
ก็อยากกินไง
ดีๆสิแกให้
ก็แกะเองได้ยังไม่อยากรบกวน อ๋อกระเด็น
เอากินซาบีเลยมันจะได้กินไง
ขอบคุณค่ะ โอ้ยมีผู้ชายแกะกุ้งให้แล้ว ไม่ร้อนเหรอวะ
วันนี้ นิดหนึ่ง
มันร้อนมากนะ
ได้อยู่
เอาดีๆนะไม่ใช่ว่า
ลิกแหลกเอา ลิกแหลกเอา
เอาแบบ
อยู่แถวนั้นนะอะไรนะเขียนนี้
รามอินทรา
เราไม่เคยมาเลยไหม
เฮ้ยเพื่อนผมปะเนี่ย
นาทีคอนเสิร์ต
ไว้อ๋อไว้กับ
อุ้ยผมเปื้อนปะเนี่ย
ไม่เปื้อน
พอแล้วอย่ามือพองรอมันเย็นไปไม่เป็นไรนะรอมันเย็นจบ
มันได้ใส่แล้วมันได้ใส่แล้วอีกอันนึงอีกอันนึง
แกให้ก็กิน
อร่อย 20,000 ท่าน
แกะให้ก็กินเหรอวะ
เมื่อกี้เนียน ไปไล่แอปหนึ่งเนาะ
เอาดีๆนะอย่าฝืนนะถ้ามือ
มันบอกวันแล้วมันบอกวันแล้วมันอายุ
ไม่ฮ้อนอะไร
มาทางนี้อะไรเด้อ
ได้ค่ะ
แกะให้แม่ด้วยเหรอ
มา
เวอร์มากดูแลดีมาก
ดูแลพี่เตือตัวเป็นปักตะกามว่าในเท่าไหร่คุณอ่ะ
ต้องดูแลนี้ก่อนค่ะ
เราต้องผ่านคนนี้ก่อนเหรอ
แม่พรีเซนเตอร์ก่อน
แม่พรีเซนเตอร์
หลายๆตัวก็ได้นะบอส
โอเคแม่ ผมจะรีบ1 ล้านกระปุกเราก็จะแกะกุ้งตัวนี้เลย
เดี๋ยวฉันแกะให้ดีกว่า
เอ้ยในบ้านฟินแลนด์แกะ กุ้งไห่
กุ้งฉ่ำๆสด
นี่คืออะไรยำอะไรยำหอย
ยำใส่อะไรครับ
ๆอ่ะหอยแครงแม่
ยำหอย